สวัสดีค่ะ สาขาวิชานี้นะคะ มีคนถามมาเยอะมากเลย แต่วันนี้พี่จะมาตอบของมาเมืองฉงชิ่งนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเลยอยากจะบอกว่านิเทศศาสตร์ของประเทศจีนเนี่ย คือเขาจะแบ่งเป็นสาขาเลยก็คือแบบเป็นด้านทีวีหรือด้านข่าว หรือว่าด้าน broadcast หรือว่าด้าน directing อะไรเงี้ยค่ะ เขาจะมีแยกแขนงแขนงเลยนะคะ วันนี้พี่มีแนะนำ3มหาวิทยาลัยนะคะ พร้อมค่าใช้จ่าย แล้วก็คะแนนภาษา แล้วก็ทุนการศึกษานะคะ มหาลัยแรกเลยค่ะ ก็คือมหาลัยนี้นะคะ ในรูปนี้นะคะ ก็คือฉงชิ่ง师范大学หรือว่าฉงชิ่ง Normal University นะคะโอเคค่ะมหาลัยนี้นะคะ ก็จะมีคณะ新闻与传媒学院นะคะ หรือว่า Journalism and Media นะคะ ซึ่งสาขาค่ะพี่ก็เอามาเป็นตัวอย่างเป็น 3 อันเนาะก็คือ Videography และ Production นะคะ แล้วก็ด้านวิทยุและทีวี Editing แล้วก็ Directing นะคะ แล้วก็ Journalism ค่ะ ค่าเทอมนะคะ 2 สาขาแรกจะอยู่ที่ 21,000 หยวนต่อปีนะคะ แล้วก็สาขาที่ 2 จะอยู่ที่ 14,000 หยวนต่อปีค่ะ นักเรียนที่อยากจะสมัครทุนนะคะ ก็คือมี HSK 4 ก็ลองสมัครได้นะคะ แต่ว่าถ้าทุนเนี่ยแนะนำสมัคร HSK 5 ค่ะ มหาลัยที่ 2 นะคะ ชื่อฉงชิ่ง University นะคะ หรือว่าฉงชิ่งต้าเฉวยค่ะ มหาลัยนี้ก็จะอยู่ในโครงการ 985211 นะคะ HSK ที่ใช้นะคะก็คือ HSK 4 นะคะ ก็จะมีสาขาเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ Television และ Broadcast นะคะ Directing นะคะ มีการแสดงด้วยนะคะ ค่าเทอมจะอยู่ที่ 14,000 หยวนต่อปีค่ะ 14,000 หยวนก็ค่อนข้างจะถูกนะคะ อยู่ที่ประมาณ 70,000 บาทต่อปีค่ะ มหาลัยสุดท้ายนะคะ Southwest University นะคะชีหนันตาเฉวยค่ะ มหาลัยนี้นะคะจะต้องใช้คะแนน HSK สูงหน่อยก็คือ HSK 5 นะคะ ส่วนสาขาก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าค่าเทอมจะอยู่ที่ 18,000 หยวนต่อปีนะคะ หรือว่าอยู่ประมาณ 90,000 บาทต่อปีค่ะ พูดถึงทุนนะคะ พี่รวมทุนไว้ข้างหลังเพราะว่าความจริงแล้วมหาลัย3มหาลัยนี้นะคะ ก็จะเปิดลักษณะทุนคล้ายๆกันค่ะ อันที่1นะคะก็คือทุน CSC นะคะ หรือว่าทุนรัฐบาลจีนนะคะ เวลาเปิดรับสมัครจะอยู่ที่ประมาณเดือนมกราคมถึงเมษายนนะคะ ทุน CSC นะคะก็จะมีครอบคลุมค่าสมัคร ค่าเทอม ค่าหอพัก ค่าประกัน ค่าครองชีพเดือนละ 2,500 หยวนต่อปีต่อเดือนค่ะ อันที่2นะคะก็คือจะเป็นรัฐบาลเมืองฉงชิ่งนะคะ จะเปิดรับประมาณเดือนมีนาคม จนถึงเดือนเมษายนค่ะ อันนี้จะครอบคลุมค่าสมัคร ค่าเทอม ค่าหอพัก ค่าประกันนะคะ ค่าครองชีพจะอยู่ที่ 500 หยวนต่อเดือนค่ะ ก็แต่ละมหาลัยนะคะ ก็จะมีทุนการศึกษาของมหาลัยค่ะ ซึ่งจะเป็นทุนอธิการนะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ บางที่ก็จะเป็นค่าเทอม 50% บางที่ก็จะเป็นค่าเทอม 100%ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนที่อยากจะสมัครทุนนะคะ ของด้านคณะนิเทศศาสตร์นะคะ พี่แนะนำว่าเราเตรียมทุกอย่างให้พร้อมประมาณเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ แล้วก็ถ้าเราสามารถสอบ HSK 5 ได้ แล้วก็สอบ HSKK ได้ด้วยก็ยิ่งดีนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าแอดไลน์มาถามได้ค่ะ